พระยมนา อยู่ กับเมีย เฝ้าเคียง ครอง ห่วงโยกรอ ชมยง เออ แม่นงคราน
นางจำแรงแกล้งทำเป็นมาร ยา
แม่คุณ
พี่เจ้าค่ะ
บริการจ้า
เขาออดอ้อนองค์ราชา ด้วยทันใด
แม่คุณบริการ
เจ้าขาทูลกระหม่อม
ทุกวันนี้พี่เองพระยมนานั้นมีความสุขเสียเหลือเกิน มารายการแล้วน้องมีความสุขหรือเปล่า
มารายการตั้งแต่ได้พยมนามาอยู่กับน้องน้องมีความสุขทุกเมื่อชั่ววันเป็นข้าทูลกระหม่อม
ทุกวันนี้พี่ไม่อยากจะห่างไกลมารายการไปไหนเลย ยามที่เมียออกป่าหาปรึกษาพระพล พี่กนกแสเป็นห่วงกินไม่ได้นอนเป็นหลับ กลัวว่ามารายการจะได้อันตราย
โอ้เจ้าพี่เจ้าค่ะ
ถ่ายแล้วค่ะเดินทางมา จับดวงมณีเหาะมาถึงหน้าถ้ำอิมาริการแล้ว เอแปลกอกแปลกใจค่ะปกติมันไม่เคยปิดถ้ำเลยวันนี้มันปิดถ้ำยังไงไม่รู้อยู่ถ้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเรียกมันก่อนนะคะ อีการ
เอ๊ะ มารายการ
อีการเว้ย
นั่นเสียงใครนะน้อง
อีการกูมาอีการอีการ
โอ้ เสียงเพื่อนกระหม่อมเจ้าค่ะทูลกระหม่อม
นี่เสียงเพื่อนมารายการมาเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนั้นพี่จะเป็นคนไปเปิดปากถ้ำรับเพื่อนน้อง
เจ้าค่ะ ไม่ได้เจ้าค่ะไม่ได้เจ้าค่ะเพื่อนน้องหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเดี๋ยวทูลกระหม่อมเจอเข้าจะเอาไปฝันร้ายเจ้าค่ะ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงแล้วน้องบริการ
เอาอย่างนี้ทูลกระหม่อมไปรอข้างในถ้ำเดี๋ยวถ้าน้องเรียกเมื่อไหร่ทูลกระหม่อมออกมาแล้วเจ้าค่ะ
อีกา ร
ก็ได้น้องถ้าเกิดเสร็จแล้วเรียกพี่แล้วกันนะ
ถ้ามึงไม่เปิดกูจะเปิดถ้ำแล้วนะแม่
เดี๋ยวก่อน
เสียงอีการมันคุยกับใครไม่รู้กันหนุ่งกันหนิงหรือว่าอีการจะมีผัวเขาไม่รู้ก็ไม่รู้อุ้ยตายเลย
ตายแล้ว
อ่ะ <laughs> อีการใช่ไหมเนี่ย แหม
การเอง
แต่งเนื้อแปลงตัวตอแหลแต่งเนื้อแต่งตัวสาสวยเลยมึงแต่งเนื้อแต่งตัวทำไมเนี่ยอีการ
อ่ะกูก็แปลงเนื้อแปลงตัวเผื่อใครผ่านไปผ่านมาเห็นกูสวยกูจะได้มีผัวแบบมึงไง
แน่อย่าโกหกนะมึงมีผัวหรือเปล่า
ไม่มีมีที่ไหนล่ะ
เมื่อกี้กูเห็นมึงคุยกับใครงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งใครอะ
เสียงแมวกูเลี้ยงแมวเอาไว้
มึงเลี้ยงแมวเหรอ
เออ
กูขอดูหน่อยกูขอดูหน่อย
แต่แล้วอย่า
ฮะ
แมวกูยังไม่คุ้นชินกับมึง
ไม่คุ้นเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าแต่มึงมาทำไมเนี่ย
กูนะ กูคิดถึงมึงว่ากูคิดถึงมึง โอ้โหอีการแม้ทุกเมื่อเชื่อวันเคยมาห้องมึงไม่เคยสะอาดอย่างนี้วันนี้สะอาดจังเลยแล้วมีหมอนสองใบด้วยในอีการมึงนอนกับใครมีผัวเหรอ
ไม่ใช่กูนอนไม่หลับอีกอันหนึ่งไว้หนุนหัวอีกอันหนึ่งไว้กอดไงล่ะ
ไม่มีผัวนะ
ไม่มี
โกหกกูนะมึงจะโกหกกูนะ
ที่ไหนล่ะ กูเป็นเพื่อนรักกับมึงกูจะโกหกได้ยังไง
กูมาหามึงกูคิดถึงมึง
มึงคิดถึงกู
กูกะว่าวันนี้นะจะมานอนกับมึงสัก7 วันเดี๋ยววันที่8กูจะกลับถ้ำกู
โอ๊ย อีนิน
อะไร
กูรู้สึกไม่ค่อยสบาย
มึงไม่
กูว่ามึงกลับก่อนดีกว่า
มึงไม่สบายดีเลยดีเลยเดี๋ยวกูเป็นคนหาอยู่หายาให้มึงกินเอง
ไม่เป็นไรกูขอนอนสักพักหนึ่งหากมึงมาอยู่ด้วยเนี่ยกูอึดอัดหายใจไม่ออก
ทำไมอะ ก็กูจะได้อยู่ดูแลมึงไง
ไม่ต้องเป็นไรหรอกขอบใจมึงมากอุตส่าห์เป็นห่วงกู
ไม่ได้กูอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องจ้ะ
วันนี้มึงมีพิรุษนะอีการนะ
มีพิรุธที่ไหนล่ะ
กูเป็นเพื่อนมึงกูรู้นะ
กูขอใจมึงมากอุตส่าห์มาอุ้ยผัวเผลอมีที่ไหนล่ะ
มึง มีผัวเปล่า อุ้ยไม่มีแน่นะ
ไม่มีมึงกลับไปก่อนเถอะนะ
เดี๋ยวกูกลับแล้ว
กลับก่อน
ตายจริงค่ะแปลกอย่างเหลือเกินทุกเมื่อเชื้อวันเคยมาหาอีมารายการมันจะต้องขยันขยอให้ฉันอยู่นานๆเพราะมันไม่มีเพื่อนค่ะแต่มาวันนี้ค่ะอุ้ยดูสิมันไล่ฉัน ดูมีพิรุธยังไงไม่รู้หรือมันจะมีผัวเราเนี่ยอยากจะรู้ไม่ได้การนะคะเดี๋ยวจะแปลงตัวเป็นแมลงวันค่ะเกาะปากถ้ำมันคอยสอดส่องดูซิว่าอีการมันอยู่กับใครเป็นแน่เลยนะคะเดี๋ยวแปลงเนื้อแปลงตัวดีกว่านะคะอีการกูไปก่อนนะ
ไปยังไง โชคดีขอบใจมากเพื่อนเดี๋ยวกูไปเยี่ยมมึงเอง
นางคีนี แปลกจิตเนอ แปลกจิตคิดสงสัย ด้วยนายเพื่อนยา น่าสงสัยเฮออุ้ยมันแปลกไปเยอะเกินแต่ต้องแปลงเนื้อแปลงตัวจะดีกว่านะคะ นางจำแรงแปลงตัวแปลงตัวมัวชาใหญ่แมลงวันเกาะในเฮอแผ่นศิลากูไปก่อน
ขอบใจมึงมากกูไม่ส่งนะ ตายละโชคดี หม่อมเจ้าขา
จ๋า
พยมเจ้าขา
บริการ
เพื่อนน้องไปแล้วเจ้าค่ะ
นี่เพื่อนน้องไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ทำไมเพื่อนน้องถึงได้น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอน้องไม่ให้พี่คิดเห็นเลยเหรอมาริการจ๋า
เพื่อนน้องมันเป็นโรคประหลาดเดี๋ยวทูลกระหม่อมเห็นเข้าอาจจะไม่ถูกพระทัยเจ้าค่ะ
แต่มารายการน้องบัดเดี๋ยวนี้ พฤกษาพระผลผลไม้ในผ่านของเรานึกก็หมดพี่อยากจะออกไปหาผลไม้บ้าง
ทูลกระหม่อม
ทำไมน้อง
ผลไม้หมดแล้วทูลกระหม่อมจะออกไปเลยเจ้าค่ะ
มารายการ
อีการมีผัว
เจ้าค่ะ
นี่ในถ้ำมีอะไรตายหรือเปล่าเนี่ยน้องทำไมกลิ่นเหม็นขนาดนี้เนี่ย
อุ้ยแมลงวีอุ้ยตายแล้ว อุ้ยดูสิ
อีการมีผัวจริงด้วย
มาริการจ๋า
เจ้าค่ะ
ให้พี่ไปป่าใช่ไหม
ทูลกระหม่อมไม่ต้องไปแล้วเจ้าค่ะ
มันหล่อด้วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวครั้งหน้าน้องให้ทูลกระหม่อมไปเดี๋ยวน้องไปเองก่อนก็ได้เจ้าค่ะทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วมาริการต้องดูแลตัวเองให้ดีรีบไปแล้วก็รีบกลับผัวจะรอที่ถ้ำ
ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะในป่าแห่งนี้มารายการชำนาญดี
ก่อนจะไปให้ผัวชื่นใจสักหน่อยจะได้ไหมน้องแม่
ทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนผัวกูเลย
ชื่นใจของพี่
เดี๋ยวน้องจะรีบไปรีบกลับนะเจ้าค่ะ
รีบไปรีบกลับนะน้อง
ออกจากถ้ำยำแสงยำแสงแพงอำนาจกับกายชาตินงรัก เป็นยักษ์สา เอ่ย ออกจากถ้ำยำแสงแพงอำนาจกับกายชาตินงรัก เป็นยักษ์สา เรายกเอาคีรี แผ่นศิลาปิดประตูคูหาสนิทดีเอ่ยเดี๋ยวเอาหินปิดปากถ้ำมันก่อน เรียบร้อยแล้วรีบไปจะดีกว่า
บัดนี้เมียเราไปป่า เป็นห่วงบริการซะเหลือเกินกลัวเมียได้รับอันตราย
นั่นไงคิดอะไรไม่เคยมีผิดเลยค่ะอีการมันมีผัวซะจริงด้วยแต่มันบอกว่ามันไม่มีมันโกหกเราผู้ชายแล้วผู้ชายคนนี้หล่อไว้กาวินนี่เห็นแล้วหัวใจมันฟูเลยอยากได้มาทำเป็นผัวดีกว่าผัวเราอีกทำยังไงดีการไม่อยู่แล้วอ๋อนึกขึ้นได้ค่ะที่ต้องจำแรงแปลงตัวนะคะจากแมลงวันค่ะให้เป็นสาวน้อยๆให้สวยกว่าอีการเลยมานั่งเรียงเคียงข้างผู้ชายคนนี้แล้วบอกเขาว่าเมียเขาเป็นยักษ์เราอาสาพาเขาหนีเดี๋ยวหนีไปหนีมาเขาเห็นเราสวยเขาก็อยากได้เราเองไม่ได้การค่ะแปลงเนื้อแปลงตัวก่อนจะดีกว่านะคะ เสร็จจำแรงแปลงตัว ไม่มัวช้า สุดสวยโสภ เอ้ยสง่าสีแปลงเนื้อแปลงตัวดีกว่าค่ะ
มารายการไปป่าทุกครั้ง เจ้าต้องก้อนหินศิลาจะปิดปากถ้ำเอาไว้ ยามที่หาเมีย เมียก็กลัวสิงสาราสัตว์จะมากบกัดกินเราพระโยมนา แต่บางทีมันก็อดสงสัยไม่ได้ เราเป็นผู้ชาย แต่ทำไมถึงได้ยกก้อนหินศิลาอันนั้น เปิดปากถ้ำออกไปไม่ได้ก็ไม่รู้สิ แล้วนี่ไปป่าต้องหลายวัน กว่าจะหาผลไม้มาได้ ก็คงจะยากแสนลำบากสิ่งนัก หวังว่าสักวันหนึ่งเราเองนั้นพระยมนา จะออกไปป่าเช่นเดียวกับมารายการได้มั่ง อยากจะทำแทนมารายการ ไปหาผลไม้กลับมาสู่ถ้ำของเรา แต่นี่เมียไปต้องนานแล้ว มีวันเวลาก็เนิ่นนาน ทำไมยังไม่กลับก็ไม่รู้สิ
แปลงเนื้อแปลงตัวแต่แมลงวันนี่เป็นนางฟ้า สวยกว่าอีการแน่เลยไม่ได้ส่องกระจกเลย เดี๋ยวเขาไปบอกเขาดีกว่า ว่าเมียเขาเป็นยักษ์อ่ะ
เป็นห่วงเมียซะเหลือเกิน สงสัยมาริการกลับมาแล้ว เดี๋ยวคุณ นี่คุณเป็นใครกันเนี่ย หรือว่าเป็น เทพารักษ์
อะไรไม่รู้รูปร่างหล่อหล่อ
แล้วนี่เข้ามาในถ้ำมาริการได้ยังไงเนี่ยเมียผมเอาก้อนหินนั้นปิดปากถ้ำเอาไว้
ฉันจะบอกคุณชื่ออะไรเนี่ย
จะชื่อว่าพระยมนา
พยอม
ใช่
ถ่ายแล้วฉันน่ะมีชื่อว่านิลอัมภัยค่ะ
นี่ลำไพ
ค่ะ
นี่คุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ฉันไม่ใช่คนธรรมดานะคะฉันเป็น
เป็นอะไรฮะ
เป็นนางฟ้าค่ะ
อะไรนะเป็นนางฟ้า โอ้โหทำไมไม่นางฟ้าถึงได้สวยแบบนี้เนี่ย
ป้าพูดจาอะไรอะคุณเขินเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวไม่นางฟ้า
ฮะ
แล้วนี่ลงมาทำไมเนี่ย
ก็ มันมีธุระอะค่ะมันมีธุระมันอยู่ไม่ได้ข้างบนมันร้อนใจค่ะร้อนใจ
มีธุระ มีธุระกับเมียผมเหรอ
ไม่ได้มีธุระกับเมียคุณมีธุระกับคุณโดยตรงเลย
มีธุระกับผมโดยตรง
ค่ะ
ธุระอะไรพระเจ้าค่ะถ้าเกิดผม
ฉันอยากได้คุณค่ะ
อะไรนะ
คือว่า
อยากอะไรนะพระเจ้าค่ะ
ฉันมีความจริงจะมาบอก
อ๋อมีความจริงจะมาบอก
แต่ว่าคุณอยู่ในถ้ำเนี่ยคุณไม่รู้สึกว่ามันร้อนอะไรหรือเปล่าวะ
ความ เดี๋ยวแม่นางฟ้า
เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มัน
พอเห็นแม่นางฟ้าเนี่ยเริ่มมีอารมณ์ทันทีเลย
ผู้ชายก็อย่างนี้แหละอยู่กับผู้หญิงสองคนชอบมีอารมณ์รักเหรอคะ
อารมณ์โมโหอยากจะกระทืบแล้วเนี่ย
ป้าบอก คุณ
โอ้ยังไง
ฉันถามคุณตรงๆเลยคุณอยู่กับเมียของคุณของเมียของคุณเนี่ยคุณมีความสุขดีหรือเปล่า
ทุกวันนี้ผมพระยมนานั้นมีความสุขกว่าทุกอย่างไม่ว่าผมต้องการอะไร บริการก็ปฏิบัติหาให้ทุกอย่างโดยไม่ขาดบกพร่อง
คุณอยู่กับเมียคุณมีความสุขดี
ใช่พระเจ้าค่ะ
แต่